สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะอัปเดตสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียนะครับกับทางตะวันตกนะที่นำโดยสหรัฐนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไปเตรียมการนะซ้อมรบเตรียมกำลังอาวุธกันนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับว่ารัสเซียเตรียมอะไรบ้าง รัสเซียนะครับกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสงครามกับเนโต้หรือไม่นะครับเมื่อ แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสูงขึ้นในการผลิตนะครับ MLRS แล้วก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรถถัง การเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะครับในการผลิตทางกลาโหมของรัสเซีย รัสเซียนะครับกำลังมีความพร้อมนะครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถถังที่มากกว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางสงครามกับความหวาดกลัวเนโต้นะครับ รัสเซียผลิตอาวุธต่างๆเพิ่มมากขึ้นกว่าแต่ก่อนที่เคยเป็นมา การเพิ่มสูงขึ้นและสูงขึ้นของการผลิตทางกลาโหมของรัสเซียนับตั้งแต่สงครามยูเครนได้เริ่มต้นขึ้น หัวหน้ากลุ่มบริษัทอาวุธนะครับได้เปิดเผยการพุ่งกระโดดที่น่าตะลึงงันในการผลิตอาวุธต่างๆของมอสโก หัวหน้ารอสเทคนะครับเซอร์เกย์เดเม เอ่อเคเมซอฟนะครับ สรุปย่อนะครับแก่นายกรัฐมนตรีของรัสเซียของการเพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าในการผลิตอาวุธต่างๆ บันทึกการเพิ่มสูงขึ้นในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซียเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง ตามข้อมูลของหัวหน้ารอสเทคนะครับ รถถังเพิ่มสูงขึ้น สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยานพาหนะเบาหุ้มเกราะเพิ่มสูงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ปืนใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ปืนลากจูงเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบยิงจรวดหลายลำกล้องเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กระสุนสำหรับรถถังและพาหนะต่อสู้หุ้มเกราะ เพิ่มสูงขึ้น เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กระสุนปืนใหญ่เพิ่มสูงขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ อาวุธ MLRS เพิ่มสูงขึ้น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ จรวดที่ไม่นำวิถีสำหรับเครื่องยิงพ่นไฟนะเพิ่มสูงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาวุธราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกใช้โดยทหารรัสเซียในยูเครนกำลังถูกจัดส่งนะครับโดย Rostec Rostec นะครับเป็นกลุ่มบริษัทอาวุธของรัสเซียมีบรรดาองค์กรนะครับการวิจัยและการผลิตต่างๆมากกว่า แปดร้อย องค์กร กลุ่มบริษัทนั้นนะครับได้ถูกก่อตั้งขึ้นในปี สองพันเจ็ด ตามคำสั่งของประธานาธิบดีของรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน บรรดาผู้เฝ้าตรวจติดตามสงครามนะครับกล่าวว่าความได้เปรียบของรัสเซียในพจน์ของอาวุธยุทโธปกรณ์ได้เสริมสร้างค้ำจุนตำแหน่งในสมรภูมิรบของพวกเขาในวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับเซอร์เกย์ชอยกูได้เปิดเผยข้อมูลในสมรภูมิรบ เขาได้กล่าวว่านะครับกองกำลังของมอสโกกำลังต่อเนื่องต่อไปที่จะทะลวงทลายแตกหักนะครับของบรรดาตำแหน่ง ป้องกันต่างๆของยูเครน ชอยกูนะครับกล่าวว่าการได้กำไรเพิ่มทางอาณาเขตนับตั้งแต่การเริ่มต้นขึ้นของปีนี้ได้มีปริมาณถึง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร เขายังได้เสริมเพิ่มอีกว่าเคียฟได้สูญเสียทหารไปมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย แล้วก็บรรดาอาวุธหนักนะครับมากกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการบอกกล่าวว่าขณะนี้การผลิตนะครับอาวุธนะของรัสเซียเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะ อย่างหลักๆเนี่ยนะอย่างเครื่องเอ่ออาวุธนะครับ MLRS เนี่ยเพิ่มไปถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แปดเท่าอ่ะ แล้วก็รถถังนี่ครับเพิ่มขึ้นนะ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะแปลว่าอะไรครับ แปลว่า เอ่อมันเป็นการบอกหรือเปล่า ในทางปฏิบัตินะ ไม่ใช่คำพูดนะ มันบอกมาเลยทางปฏิบัติเลยว่า รัสเซียกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสงครามใหญ่ศึกใหญ่ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้เป็นการเผชิญหน้าโดยตรงหรือเปล่า ระหว่างรัสเซียกับเนโต้นะครับ ท่ามกลางความหวาดกลัวเนี่ย แต่รัสเซียไม่พูดเยอะแหละ ขู่ไปด้วย เตรียมไปด้วย แล้วของจริง เพราะมันคืออาวุธที่ถูกผลิตขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะนับตั้งแต่นะ สอง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไปจนถึงพันกว่าเปอร์เซ็นต์นะ พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ติดตามสถานการณ์กันต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ